ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดอาการเปลือกแห้งของยางพารา อาการเปลือกแห้งของต้นยาง อาการเปลือกแห้งของต้นยางเป็นลักษณะความผิดปกติของการไหลของน้ำยาง ทำให้ผลผลิตลดลง จนกระทั่งไม่สามารถเก็บผลผลิตได้ โดยปกติในสวนยางจะมีต้นยางแสดงอาการเปลือกแห้งเพิ่มขึ้นทุกปี แต่ไม่ควรเพิ่มขึ้นมากกว่า1% ต่อปี ยังไม่พบว่ามีเชื้อโรคชนิดใดทำให้เกิดอาการเปลือกแห้งได้ แต่มีข้อมูลยืนยันว่ามีปัจจัยหลายอย่าง กระตุ้นให้ต้นยางเกิดอาการเปลือกแห้งได้ ลักษณะอาการ ต้นยางแสดงอาการบางอย่างก่อน เช่น น้ำยางไหลออกมามากหรือน้อยผิดปกติ น้ำยางหยุดไหลช้า ความเข้มข้นของน้ำยางเพิ่มขึ้น หรือลดลงจากปกติ ต่อมาเมื่อกรีดยางที่ระดับความลึกปกติ น้ำยางจะไม่ไหลเป็นบางส่วนหรือตลอดรอย รอยกรีดส่วนที่แห้งอาจเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เปลือกใต้รอยกรีดแตกขยายบริเวณลงไปจนถึงตอนล่าง เมื่อขูดเปลือกนอกออก อาจพบรอยสีน้ำตาลซึ่งเกิดจากการตายของเซลล์บางส่วน โดยเฉพาะที่บริเวณเท้าช้าง การสูญเสียผลผลิตเนื่องจากอาการเปลือกแห้ง ถ้ามีพื้นที่ปลูกยางที่ให้ผลผลิตเท่ากับ 20 ล้านไร่ ให้ผลผลิตเฉลี่ยยาง 250 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี มีต้นยางเปลือกแห้งเฉลี่ย 10% ผลผลิตที่สูญเสียเท่ากับ 500,000 ตันต่อปี ราคายาง 40 บาทต่อกิโล มูลค่าที่สูญเสียเท่ากับ 20,000 ล้านบาทต่อปี ปัจจัยที่กระตุ้นให้ต้นยางเกิดอาการเปลือกแห้ง การกรีดยางที่ไม่ถูกต้อง ใช้ระบบกรีดถี่กว่าคำแนะนำต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน การเปิดกรีดต้นยางที่ยังไม่ได้ขนาดเปิดกรีด การกรีดยางในระยะที่ต้นยางผลิใบใหม่ การกรีดถี่ต่อเนื่องกันเป็นเวลานานทำให้ต้นยางเกิดอาการเปลือกแห้งเพิ่มมากขึ้น ผลของการกรีดยางโดยไม่หยุดกรีดในระยะที่ต้นยางผลิตใบใหม่ติดต่อกันเป็นเวลา 5 ปี การใช้สารเคมีเร่งน้ำยางมากเกินไป ใช้สารเคมีเร่งน้ำยางความเข้มข้นสูง ใช้สารเคมีเร่งน้ำยางทาหน้ากรีดยางถี่เกินไป ใช้สารเคมีเร่งน้ำยางกับพันธุ์ยางที่มีการตอบสนองน้อย ใช้สารเคมีเร่งน้ำยางร่วมกับการกรีดถี่ การใช้สารเคมีเร่งน้ำยางมากเกินไปทำให้ต้นยางเกิดอาการเปลือกแห้งเพิ่มขึ้น พันธุ์ยาง พันธุ์ยางที่ให้ผลผลิตน้ำยางสูงมีแนวโน้มที่จะเกิดการเปลือกแห้งได้ง่าย พันธุ์ยางบางพันธุ์เช่น PB 235 BPM 24 มีแนวโน้มที่จะเกิดอาการเปลือกแห้งได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่อกรีดถี่ต่ำกว่าคำแนะนำ พันธุ์ยางแต่ละพันธุ์ทนทานต่อการเกิดอาการเปลือกแห้งได้แตกต่างกัน โดยมีตั้งแต่ต่ำปานกลางสูง สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม ดินมีความสมบูรณ์ต่ำ ระดับธาตุอาหารไม่สมดุล โครงสร้างของดินไม่เหมาะสม เช่น เนื้อดินเป็นดินทรายจัด หรือดินเหนียวจัด ดินล่างอัดตัวแน่น สวนยางที่อยู่ในสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม ส่วนใหญ่มักพบต้นยางแสดงอาการเปลือกแห้งเป็นกลุ่มในแถวหรือต้นที่อยู่ติดกัน สวนยางที่มีชั้นดินล่างอัดแน่น จะพบต้นยางแสดงอาการเปลือกแห้งเป็นกลุ่ม การป้องกันการเกิดอาการเปลือกแห้ง ใช้ระบบกรีดที่เหมาะกับพันธุ์ยาง และไม่กรีดถี่ติดต่อกันเป็นเวลานาน พันธุ์ยางที่เกิดอาการเปลือกแห้งได้ง่ายเช่น PB 235 ควรใช้ระบบกรีดวันเว้นวัน ไม่ใช้สารเคมีเร่งน้ำยางในเปลือกแรก หากจะใช้สารเคมีเร่งน้ำยางควรใช้ระบบกรีดที่มีวันหยุด ไม่ใช้กับพันธุ์ยางที่มีการตอบสนองน้อยเช่น BPM 24 PB 235 PB 255 PB 260 RRIT 251 และหลีกเลี่ยงการใช้สารทาหน้ากรีดที่ไม่ทราบสารออกฤทธิ์ ไม่เปิดกรีดต้นยางที่ยังไม่ได้ขนาดเปิดกรีด และหยุดกรีดยางระยะที่ต้นยางผลิใบใหม่ ใส่ปุ๋ยบำรุงต้นยางตามคำแนะนำ ดินปลูกยางที่มีอินทรีย์วัตถุต่ำ ควรใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยเคมี หลีกเลี่ยงการใช้เครื่องจักรกลหนักในสวนยาง เพราะเป็นการเพิ่มการอัดตัวของดิน เมื่อพบต้นยางแสดงอาการเปลือกแห้งควรทำอย่างไร เมื่อพบต้นยางที่มีน้ำยางไหลออกมาเป็นช่วงๆ ไม่ต่อเนื่องหน้ากรีด ให้หยุดกรีด 3-6 เดือนแล้วจึงกลับมาทดลองกรีดใหม่ ปรับระบบการกรีดให้มีวันหยุดมากขึ้น ใส่ปุ๋ยบำรุงตามคำแนะนำ และควรใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยเคมี หากมีการใช้สารทาหน้ากรีดที่ไม่ทราบชนิดของสารออกฤทธิ์ควรหยุดใช้ เปลี่ยนหน้ากรีดเมื่อพบอาการเปลือกแห้งถาวร สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ หน่วยงานกองการยาง ศูนย์ควบคุมยางสงขลา ศูนย์ควบคุมยางสุราษฎร์ธานี ศูนย์ควบคุมยางฉะเชิงเทรา ศูนย์ควบคุมยางบุรีรัมย์ ศูนย์ควบคุมยางหนองคาย